กลับมาแล้วครับ <laughs> ช่วยร้องด้วยนะ เพราะฉันคนเดียวที่ยังต้องจมกับเรื่องราวเก่าๆเพราะฉันไม่เคยมีใครสักคนเข้ามาบอกภาพเราวันที่ฉันต้องเหงาแต่ใจเธอนั้นมีแต่เขา แค่ฉันที่ยังไม่เปลี่ยนไป ลมหนาวที่ผ่านมา พาให้ฉันต้องใจหายเธอนั้นอยู่ที่ไหน มีใครข้างเธอใช่หรือเปล่าใจเจ้าเอ๋ยนะใจ ฉันคิดถึงเขาเท่าไร ฉันมีคำถามที่ใจอยากรู้ จำฉันได้ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้ไหม คือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน หรือมีแค่ฉันที่จำ ขึ้นใจ ฉันก็ยินดีที่เธอได้มีรักครั้งใหม่ ไม่หวังให้เธอยังคงเก็บใจ เอาไว้ที่เก่าแค่บางครั้งที่อยากถามสักนาทีบ้างหรือเปล่าที่เธอยังจำคนคนนี้ ลมหนาวที่ผ่านมา พาให้ฉันต้องใจหายเธอนั้นอยู่ที่ไหน มีใครข้างเธอใช่ไหมใจช่วยนะใจ ฉันคิดถึงเขาเท่าไหร จึงมีคำถามที่ใจอยากรู้ พร้อมกันจำฉันได้ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้ไหม คือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน หรือมีแค่ฉันที่จำ ขึ้นใจ จำฉันได้ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม หรือวัน มาเธอลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วใครที่เคยผูกพัน แค่มีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ
สวัสดีอีกครั้งครับ NuNew เองครับ ตื่นเต้นนะวันนี้คนเยอะจังเลย <laughs> แต่กลิ่นอาหารตอนนี้คือโชยมามาก หิว หิวอ่ะอยากกินแซลมอนน่ะไม่รู้มีหรือเปล่าครับ <laughs> งานเขาใหญ่เนาะใช่ไหมครับ เดินกันหรือยังเนี่ย ยังหรอเสร็จต้องเดินกันด้วยนะ ช้อปปิ้งของกินครับมัมมัม good boy good boy <laughs> วันนี้ก็โอ้ ได้มาร้องเพลงวาดฝันไปแล้วหนึ่งรอบ เมื่อกี้ร้องขึ้นใจ ยังมีอีกหนึ่งเพลงครับที่ ตื่นเต้นอ่ะ เหมือนแบบไม่เพิ่งเคยร้อง ในงานอีเวนต์แบบนี้ครั้งแรกเลยนะ น้องฤดูเนี่ย ช่วยรอด้วยนะครับเพลงนี้ตื่นเต้นมากฤดูของเธอครับ
ต่อให้ฤดูหนาวพัดผ่านมา ก็ไม่มีวันไหน เลยสักครั้งที่ใจของฉันนั้นแปรเปลี่ยนฉันคงเก็บไว้ นาฬิกาที่แขวนไว้บนเตียงฉันคงเป็นเสียงเธอ จะได้หรือพายุ หนักแค่ไหน ก็ไม่เคยจะกลัวอะไรเข้ามาพายุที่ซัดพัดเข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านไป จะรอตรงนี้ทุกเวลาไม่เคยไปไหนฝ่าฝนกระซิบบอกไป ฝ่าดาวและฟ้าที่ลอยมากมาย จากนี้และตลอดไป ให้เธอได้รู้เอาไว้ ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที วินาทีนี้เป็นพยานเป็นดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้ข้างหน้าเท่านั้นสัญญา ต่อให้เขาฤดูไหน ใจฉันก็อยู่ฤด ของเธอ
เอาละ
My heart beats again and again for you ใครจะดีสักแค่ไหน in the way it's you นานแค่ไหนฉันก็จะอยู่ข้างเธอสบตากันทุกครั้งที่ได้พบเธอแค่เพียงเธอและฉันฝากฝนกระซิบบอกไป ฝากดาวรักบนฟ้าที่ลอยมากมายจากนี้และตลอดไป ให้เธอได้รู้เอาไว้ ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหนึ่งครั้งขอได้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหนึ่งที ให้ลาใจดีเป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไม่แสนปีบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหนึ่งครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญา สัญญา ต่อให้เข้าฤดูไหน ใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ I'm here in your season วนลูปอยู่ที่เดิม I'm here in your season วนลูปอยู่ที่เดิม I'm here in your season วนลูปอยู่ที่เดิม ต่อให้เข้าฤดูไหน ใจฉันก็อยู่ฤดู ของเธอ
ขอบคุณครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วฝากเพลงฤดูของเธอของน้องนิวด้วยนะครับเพิ่งปล่อยไปประมาณ3-4 อาทิตย์ครับซิงเกิลที่ 4 แล้วนะฤดูของเธอ search ได้เลยครับ <laughs> YouTube ครับ streaming platform ทุกแพลตฟอร์มด้วย <laughs> ขอบคุณครับแน่นอนวันนี้ โอเคเราร้องเพลงคนเดียวมันเริ่มเหงาแล้ว ขอเชิญ โคโคโรคุงหน่อยครับ มาเลยมาแล้วนี่ไง
ครับ ผมกลับมาอีกครั้งครับ
อะไรนะครับ อ้าว
<laughs> สวัสดีครับขอบคุณครับ เสียงพก เสียงพกมาก
เสียงเพราะเหรอเมียก็โตก็ใช่มา
ใช่ไหมครับ
โคโคโรคุงพอกว่าอีกโห
ขอบคุณครับ
คาโคอิ
ครับกุยใช่ครับ
แปลว่าหล่อใช่ไหมครับ อันนี้คาโคอิอันนี้อ่ะ
น่ารัก
อยากพูดคุณก็เราอยากพูด อะไรไหมครับ You wanna say something to everyone?
ใครรู้จักผมไหมครับ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเคครับ
<laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะร้องเพลงธีมของงานอีกหนึ่งรอบนะคะเพลงนี้ชอบมากเพราะมากเลย กัมวัตเตเน่ สู้ๆครับ
สุดๆเก่งเลย
読みかけてた本を閉じて振り返れば二つの影、君のくれた夢をずっと今も探し続けてるよ。
不器用すぎる僕たちが描いたみたいには理想通りじゃないけれど失って立ち上がって遠くまで来たんだ。
この手を伸ばしたらきっと触れ合うその日が来る。想いは時を超えてく、信じればずっと変わらぬまま。
ในวันที่ไร้กำลัง พลาดพลั้งลงไปบางที หวาดหวั่นกลัวภัยที่มี ไม่อาจก้าวเดินต่อไป แต่เมื่อได้มองท้องฟ้า เสียงเธอปลอบโยนใจ ให้ก้าวเดินไปตามฝันเรื่องคำสัญญาที่มี
เคยคิดบ้างไหมถ้าเราได้ลองเดินสักที เราก็รักที่จะเป็นของใหม่นะ แค่ว่าเธอหนาวหัวอยากรู้จะเป็นของเรา มีแต่เสียงใหม่แค่เราเข้าไปสิ่งอะไรก็คือเส้นชัยที่ไกลไกล
หากโลกที่นี้สุดแค่ไปจากความฝันจับมือฉันไป และคว้าฉันขึ้นไป คือมือของเธอ ที่เชื่อมสัมพันธ์เราเอา
ไว้ล่องลอยไปยังขอบฟ้าไกลจากฝันที่เคยมี
忘れないよ幾千の出会いが紡いだこの奇跡。
และนี่จะเป็นเวลาให้เราส่งต่อฝันนี้ไปยังสู่โลกใหม่ร้อยแรงพลังขึ้นฟ้านับร้อยดาวผ่านไปนิดเดียว
手を
伸ばしたらきっと
黒いパ
変わった僕
らの
描いた夢と未来はそうずっと変わらぬまま。
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับNuNewแล้วก็
ขอบคุณครับ
เอากรี๊ดดังๆดัง
โคโคโรค่ะ ขออีกครั้งหนึ่ง
ดังดัง
ありがとうございました
โอ้โห
แฟนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ระหว่าง ดีมาก
อิ่มอกอิ่มใจไหม นะเพราะว่าสองคนนี้ก็ร้องเพลงที่จบไปก็คือ theme song ของ
ใช่ค่ะ
NIPPON HAKU BANGKOK ในปีนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เพลงวาดฝันเนาะที่จบไป
มาพูดคุยกับทั้งสองหนุ่มกันหน่อยดีกว่า
じゃあ少しお話をさせてください。
นะครับผม
ภาษาไทยでも大丈夫ですか？
はい。
頑張りましょう。โอเค อ่ะ
ต้องถาม
ภาษาไทยก็จะพยายามสู้ตายนะคะ
เอาละฮะแต่ไม่เป็นไรฮะเราอยู่เคียงข้างโคโกโร่ครับ
โอเคค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ร้องเพลงนี้ด้วยกันก็คือเพลงวาดฝันนะครับน้องNuNewก่อน
ครับดีใจครับเพลงนี้เพราะมากแล้วก็เพลงนี้เราได้ร้องทั้งสองภาษาเลยเราสลับกันร้องทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นตอนที่ร้องตอนที่อัดเพลงด้วยกันก็รู้สึกว่าโอ้ได้เพื่อนใหม่อ่ะ แล้วแบบว่าโคโคโรคุงเขาก็ช่วยสอนภาษาญี่ปุ่นหลายจุดเลยใช่ครับแต่โคโคโรคือร้องภาษาไทยชัดมากเก่งมากเลยครับ
はい。じゃあ、心さんはどうですか？その一緒に歌う、今回歌うことになっていかがでしょうか？
はい。ดีใจมากด้วยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ภาษาญี่ปุ่นนะ
ภาษาญี่ปุ่นได้ค่ะ
ヌヌさんと歌わせていただいて本当に光栄でしたし、まあ、こういうこの楽曲が国境を越えて日本とタイをつなぐ楽曲になってくれたら嬉しいなと思って2人で歌いました。
เองก็ต้องเรียกว่ารู้สึกคล้ายๆกับของNuNewเลยนะคะว่าดีใจมากเลยที่ได้ร้องเพลงร่วมกับทางNuNewด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆแล้วก็เป็นเพลงที่เรียกว่าสานสัมพันธ์เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นรู้สึกดีใจมากที่ได้มาร้องเพลงนี้ค่ะ
ครับ เอาละนะครับในการร้องเพลงวาดฝันทั้งคู่จะต้องสลับภาษากันร้อง รู้สึกยังไงกันบ้างฮะตื่นเต้นไหมที่ต้องแบบร้องในภาษาที่ตัวเองอาจจะไม่คุ้นเคย
เดี๋ยวให้NuNew ตอบก่อนกันค่ะ
NuNew ก่อน
โหก็ ภาษาญี่ปุ่นปกติที่ผ่านมาผมร้องภาษาญี่ปุ่นมาก็หลายเพลงแล้วส่วนตัวชอบดูอนิเมะญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วยครับชอบฟังเพลงญี่ปุ่นด้วยก็เลยอาจจะมีพอแบบ เดาสำเนียงได้ครับก็ เลยแบบให้โคโคโรคุงเขาปรับตรงนู้นตรงนี้หน่อยครับแต่ก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าไม่เคยมีเพลงภาษาญี่ปุ่นแบบที่เป็น เพลงของตัวเองเลยครับ
ครับ
ใช่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกครับดีใจมากเลยครับ
まあ、ちょっと質問はですね、まあ、先ほどの未来を描いてという曲についてですけれども、まあ、お互いちょっと言語ですね、まあ、日本語を歌ったり、で心さんがタイ語を歌ったりとかする部分があるかと思うんですけれども、緊張とかしましたでしょうか？
してないです。
緊張してない。
ไม่ตื่นเต้น
難しい。ไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นครับ
難しかったですか？
難しかったんですけど、その時にNuNewさんが優しくタイ語を教えてくださったり、レコーディングから撮影まで本当に楽しくさせていただいていたので、僕としては本当に楽しくさせていただきました。
โคโรบอกไม่ได้ตื่นเต้นเลยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าสนุกด้วยซ้ำ
ครับ
นะคะ แล้วก็รู้สึกดีเหมือนกันที่ทางNuNewก็ได้สอนออกเสียงภาษาไทยด้วย แล้วก็ยิ่งตอนที่เราแบบถ่ายทำในสตูดิโอค่ะ อันนั้นก็ยิ่งแบบโอ้สนุกมากเลย
คือใครได้ดู MV นี้หรือได้ดู teaser ก็จะเห็นว่าคู่นี้ก็เคมีเขาได้กันนะเขาน่ารักด้วยกันทั้งคู่เลยนะฮะนะแล้วโกโกโร่เองปีที่แล้วเขาก็ร้องใช่ไหมครับเขาก็เป็นคนขับร้องในเพลงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ อยากจะแชร์ความประทับใจอะไรในการร้องเพลงวาดฝันนี้กับทุกๆท่านบ้างไหมครับเริ่มที่น้องNuNewก่อนเลย
โอ้ก็เป็นเพลงที่เนื้อหาความหมายดีมากๆเลยครับชื่อเพลงว่าวาดฝันเพราะมากๆแล้วก็เนื้อหาคือแบบเหมือน เป็นกำลังใจให้กับทุกใครก็ตามที่กำลังมีความฝันอยู่แน่นอนว่าความฝันของแต่ละคนไม่ว่าจะด้านการเรียนหรือว่าทำงานหรือใดๆก็ตามคืออาจจะเจออุปสรรคบ้างใช่แต่ในเนื้อเพลงคือบอกว่า เหมือนสุดท้ายแล้วเราก็ต้องก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปให้ได้ครับใช่ผมก็เหมือนกันรู้สึกว่าการที่ทำอะไรแล้วมันแบบผ่านไปได้ง่ายๆอย่างเงี้ยมันไม่ท้าทาย มันจะต้อง <laughs> มันต้องมีอะไรให้เราท้าทายหน่อยแต่ว่าอย่าเยอะก็พอครับ
เออทีนี้ ถามNUNEWก่อน เพราะว่าNUNEWถือว่าเป็นตัวแทนคนไทย มีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของญี่ปุ่นบ้างครับ
โห เรียกว่านับไม่ถ้วนเลยครับ คือแบบในเนี้ยคือครบหมดเลยอะครับ ทุกสิ่งที่ผมชอบ คือไม่ว่าจะทั้งอาหารและหลักๆครับ อาหารคือหลักที่สุดเลย แล้วก็ <laughs> การ์ตูนแอนิเมชันญี่ปุ่นครับ ชอบมากดูแบบตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็ไหนจะเรื่องวัฒนธรรมที่น่ารักมากๆเลยครับ ผมก็เคยไปญี่ปุ่นหลายครั้งแล้วเหมือนกันครับ ผมชอบ อัธยาศัยความอัธยาศัยดีของคนที่ญี่ปุ่นมากๆเลย คือเขาน่ารักกับพวกเรามากๆน่ารัก แล้วก็ cute กับทุกคนจริง ๆ บริการคือครบจบจริง ๆ ครับ และในนี้ก็มีแบบอุตสาหกรรมเพลงมีการศึกษาด้วย มีวงการบันเทิงด้วยครับ คือผมชอบทุกอย่างเลยครับ
ว่าเรียกได้ว่าน้องNUNEWก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนญี่ปุ่นตกไป
ตกไปเรียบร้อยแล้ว
ตกมานานแล้วนะครับ ทีนี้โคโคโระล่ะครับ
อ่า
ในความเป็นคนญี่ปุ่น
先ほどヌニさんにはもう日本についてですね、語っていただいたんですけれども、まあ、心さんはタイを好きになったこととか、何かタイについての感動とか、もしありましたら、ぜひご共有ください。
ผม ชอบมากที่ไทย จริงๆนะ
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 เลยนะจริงๆนะ
ชอบไทย
ชอบไทย
ชอบคนไทย
ชอบคนไทย
ประเทศไทย
ชอบคนไทย
ใช่ครับ
อ่า
ชอบ กินอาหาร
ชอบกินอาหารไทย
อืม
あとは
ชอบ วัฒนธรรม
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมไทย
ใช่ครับ ชอบ อ่ะ 日本語ね。
はい、大丈夫ですよ。
タイのまあ、音楽も文化も本当に全て好きで、僕たちももう約1年以上タイに来て活動させていただいているので、もう第二の故郷っていう気持ちです。
คือจริงๆเขาได้เรียกว่ามาทำกิจกรรมในประเทศไทยเนี่ยมากกว่า1
ครับ
ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้สัมผัสวัฒนธรรมไทยได้สัมผัสอะไรหลายๆอย่างที่อยู่เกี่ยวกับประเทศไทย
นะ ครับ
เพราะฉะนั้นคือเรื่องของเพลงไทยวัฒนธรรมไทยทุกอย่างนี่คือชอบและประทับใจมากๆ
อีกหนึ่งคำถามก็ต้องถามเลย สาวไทยอะชอบไหม
タイの女の子はどうですか？タイの女の子どうですか？
น่ารักมาก
เนาะ
ทุกคนสวย
เนาะ เนี่ย
แต่คำตอบที่อยากฟัง
โดนตกแบบไม่รู้ตัวอีกแล้ว อ้าวทีนี้ ก่อนจะให้ทั้งสองคนลงไปพักก่อนนะครับเลยอยู่กับเราตลอด3 วันแน่นอน ให้ฝากผลงานกันแล้วกันนะครับ น้องNUNEWมีผลงานอะไรอยากจะฝากกับแฟนๆบ้างครับ
ครับก็ ฝากเพลงวาดฝันของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับมิไร มีอะไร
未来を描いて
อ๋อ未来
を
を描いてอ๋อใช่ครับฝากเพลงวาดฝัน
描いて
未来を描いてของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพลงของผมด้วยเพลงฤดูของเธอครับ Your Season ครับซิงเกิลที่ 4 ของผม search หาและเจอเลยครับฤดูของเธอครับ แล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับกำลังถ่ายทำอยู่ครับ อยากให้รอดูด้วยนะ
はい。では、心さんはこれからタイのファンの皆様に、
ฝาก
作品とか新しい音楽とか歌とか、もし何かあればぜひお願いします。
วันนี้ผมจะมี stage ของ6โมงครึ่ง
6 โมงครึ่ง
6โมงครึ่ง
6:30
ถึง1ทุ่ม
1 ทุ่มถึง1 ทุ่ม
ที่ main stage นะครับ
รอเลยนะรอเลยนะ
そう special พิเศษนะครับ
スペシャル。
special stage です。ここで初めて歌わせていただく楽曲もありますし、本当に楽しみにしていただきたいなと思います。
はい、ก็แน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ6โมงครึ่งถึง1ทุ่มโคโคโรจะมาแสดงบนเวทีแห่งนี้เป็น special stage เลย
โอ้โห exclusive เลยนะสำหรับงาน
เนาะ
NIPPON HAKU Bangkok เลยนะครับเอาละฮะ
อุ้ยขอ
1 ทุ่ม
พูดอันนี้นึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
คือจะบอกว่ารู้แล้วว่าโคโคโรเขาร้องเพลงอะไรตอนเย็นครับ
อุ้ย
คือเซอร์ไพรส์มาก อยากให้ทุกคนรอฟังครับ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหนะอยู่รอกันไหมอาจารย์ รอไหมโคโคโรเขาอยู่รอนะนี่เดี๋ยวเขาไม่ไปไหนเขายืนรอตรงนี้เลย <laughs> นะครับเอาละฮะ ฝากผลงานกันแล้วนะครับยังไงฝากติดตามทั้งน้องNUNEWและก็โคโคโรด้วยนะครับแฟนคลับก็น่ารักจริงๆเลยนะฮะตามมารอกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีไหมฮะ
อ่า
เดี๋ยวทั้งสองคนนะครับทั้งน้องNUNEWแล้วก็โคโคโรนะครับจะขอเซลฟี่กับทุกๆคนได้ไหมจ๊ะ
はい、では皆さんと一緒にですね、セルフィー
เดี๋ยวทั้งสองท่าน
したいと思います。あ、
นะครับ
そう。อ่า โอ้ย
เซลฟี่เซลฟี่กัน
ข้างหลังยกไม้ยกมือนะคะ
คือดูกันเหมือนคนญี่ปุ่นทั้งคู่เลยเนาะ
mini heart นะคะ
ครับผม mini heart กันหน่อยแล้ว mini heart กับ โคโคโร่กับNUNEWหน่อยแล้ว
ข้างหลังโบกไม้โบกมือได้นะคะโบกไม้โบกมือได้นะคะ
เต็มที่เลยครับเต็มที่เลยครับทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอฮะมาฮะวิดีโอมาฮะวิดีโอฮะมา
はい、動画です。
ครับ ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งภายในงาน NIPPON HAKU BANGKOK 2024 นะครับ วิดีโอรอบสุดท้ายครับ โดนตกอีกแล้ว ฟินกันอีกแล้ว
โอเค
ขอเสียงปรบมือให้กับNuNewและ และอย่าเพิ่งรีบไปไหนกันอยู่ภายในงานของเรานะครับ NIPPON HAKU BANGKOK นะครับ
ใช่ ありがとうございました
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะ
ฟินมากน่ารักมาก
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอโคโคโรตอนเย็นด้วยเนาะ
ตอนเย็นนะครับแฟนคลับของโคโคโร
ค่ะ
อยู่ด้วยกันก่อนนะครับภายในงานวันนี้นะฮะแน่นอนครับอุ่นหนาฝาคั่งและอบอวลไปด้วยบรรยากาศความเป็นญี่ปุ่นทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น ไม่ต้องเดินทางไปถึงญี่ปุ่นครับเรายกญี่ปุ่นมาไว้ภายในงานในทุกๆปีของงาน NIPPON HAKU BANGKOK 2024 นะครับ เดี๋ยวเราเบรกเวทีกันสักครู่หนึ่ง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกครั้งตอนเวลา 14:30 น.